อี พี ก่อนหน้านี้นะคะดรีมก็ขู่กันไปแล้วค่ะว่าการรักษาหลุมสิวแบบ chemical peeling นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายดายค่ะ แค่เอาสารเคมีมาทาทาใช้ๆนะคะ ได้และไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องมือแพทย์เป็นล้านๆนะคะ มาใช้ถูกไหมคะ ง่ายมากเลยและยิ่งสมัยนี้นะคะ โอ้ขายกันเกลื่อนเลยค่ะ ขายกันเยอะเกินด้วยนะคะ เยอะเกินในที่นี้ก็คือว่ามันไม่ใช่ความเข้มข้นในแบบ home use ค่ะ ที่สำหรับใช้ที่บ้านด้วยตัวเองแล้วค่ะ มันเป็นความเข้มข้นที่ต้องใช้ในสถานพยาบาลค่ะ อย่างเช่นแบบว่า ที ซี เอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะคะ ก็หาซื้อได้กันแล้วนะคะ เออ อืม เราก็ทำการขู่แล้วนะคะ ว่าไม่ควรซื้อมาใช้อย่างเด็ดขาดค่ะ แม้ว่าจะเป็นมือแพทย์เองนะคะ แพทย์เองก็ยังยังพลาดได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็น manual ไง มันไม่เหมือนกับเครื่องมือในสมัยใหม่นะคะ แต่ว่าอืมอันนี้นะคะเป็นคลิปแบบว่า ACNESCAR หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม ดังนั้นแล้วถึง Dream เนี่ยไม่เคยได้สนับสนุนนะคะ ในการเอา Chemical Peeling เอามาใช้ในการรักษาหลุมสิวก็ตามแต่ แต่ว่าเราจะต้องมาทำการศึกษากันค่ะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันเนี่ยเราใช้อะไรรักษาหลุมสิวกันบ้างนะคะ งั้นเราก็มาเริ่มกันที่เรื่องของ AHA ค่ะ Alpha Hydroxy Acid นะคะ ตระกูลนี้ตัวแรกเลยที่จะพูดถึงก็คือ Glycolic Acid ค่ะ กรด glycolic acid นะคะ เรียกได้ว่าเราใช้กันมาแบบว่าอย่างยาวนานมากเลยค่ะ อยู่คู่กับโลกใบนี้นะคะ ที่เราใช้ในกระบวนการ baby face กันนะเออตั้งแต่แบบสมัยคุณพ่อคุณแม่ยังสาวนะคะ glycolic acid ก็ได้มาจาก sugar cane ค่ะ ก็คือน้ำตาลอ้อยนะคะ สกัดออกมาค่ะ โดยใช้แอลกอฮอล์สกัดนั่นเองกรด glycolic acid ทำหน้าที่ สาม อย่างนะคะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะทำให้ชั้น stratum corneum นะคะ มันบางลงค่ะ stratum corneum นะคะ ก็คือเป็นส่วนของ skin barrier นะคะ หรือว่าชั้นขี้ไคลนั่นแหละค่ะทำให้มันบางลง ใครคนไหนอยากรู้นะคะ ก็ไปฟังกันได้ค่ะ ใน Skin หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ กับโครงสร้างนี้สอง ทำให้เกิดกระบวนการ epidermolysis ค่ะ ก็คือกระบวนการสลายตัวนะคะของชั้นหนังกำพร้าค่ะ ก็คือชั้นขี้ไคลนะคะ ให้มันหลุดลอกออกค่ะ เป็นไปตาม cell turnover rate นะคะ ให้ cycle มันเป็นไปอย่างได้ปกติครบทุก ยี่สิบแปด วัน สาม ทำการสลายเจ้าเมลานินค่ะ หรือว่าเม็ดสีนะคะ ที่ฝังตัวอยู่ในชั้น basal layer นะคะ ก็คือเป็นชั้นสุดท้ายค่ะ ล่างสุดเลยนะคะ ของชั้นหนังกำพร้านั่นเองค่ะ ดรีมพูดถึง สาม หน้าที่เนี่ย จับอะไรได้บางอย่างไหมคะ โอ้ มันเกี่ยวกับหนังกำพร้าทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับหนังแท้เลยค่ะ แล้วอย่างนี้ไอ้โรงงานผลิตเนื้อใหม่ของเราที่อยู่ในชั้นหนังแท้มันจะช่วยอะไรได้ไหมล่ะ เออค่ะ แต่ว่าบางงานวิจัยนะคะ เขาก็ระบุไว้ว่าค่ะ เจ้า glycolic acid ค่ะ มันมีส่วนนะคะที่ช่วยกระตุ้นค่ะ เจ้า hyaluronic acid นะคะ ในชั้นหนังแท้ และรวมไปถึงค่ะ collagen gene expression นะคะ ก็คือการแสดงออกของยีนในช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนนะคะ ผ่านกลไกของ interleukin หก ค่ะ interleukin หก หรือว่า ไอ แอล หก นะคะ มันก็คือเป็น chemokine ค่ะ คือสารนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงระหว่างที่เกิดกระบวนการอักเสบของเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไปกระตุ้นนะคะ ไอที่อย่างที่บอกได้ค่ะ แต่ถามว่าเยอะไหมเยอะเหมือนเครื่องมือแพทย์เลยไหมคะ ที่แบบว่าจู่โจม attack แต่ว่าในชั้นหนังแท้โดยตรงเลยค่ะ ก็ต้องตอบว่าไม่ค่ะ ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ทีนี้ค่ะมันก็จะมีข้อจำกัดนะคะของการใช้ในแต่คนไข้แต่ละคนค่ะ ซึ่งบางคนนะคะที่มีผิวที่แบบแข็งแรงหน่อยค่ะ ทนทานหน่อยก็สามารถใช้กรดได้ดีค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้วิธีนี้ได้นะคะ contraindication ก็คือข้อห้ามนะคะในการใช้กรด glycolic acid นะคะ ก็คือใครบ้างนะคะ หนึ่ง คนที่เป็น contact dermatitis นะคะ คล้ายๆหมอดรีมเลยค่ะ ก็คือเป็นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ ที่เกิดจากการสัมผัสสารต่างๆนะคะ แพ้สารเคมีง่ายๆเนี่ยค่ะ ห้ามใช้เลยค่ะสองนะคะก็คือ pregnancy นะคะ คือคนที่ตั้งครรภ์นะคะ เออค่ะ อันนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ายานะคะมันสามารถซึมผ่านทางรกได้ค่ะเนาะ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายนะคะ กับตัวอ่อนในครรภ์ได้นะคะสามค่ะ ก็คือคนไข้ค่ะที่มีภาวะ glycolic hypersensitivity นะคะ ง่ายมากเลยก็คือว่าแพ้ไอ้เจ้ากรดไกลโคลิกอะค่ะ เออ ไวเกินนะคะ มีภูมิที่มันไวเกินตอบสนองไวเกินกับกรดพวกนี้ก็ใช้ไม่ได้ค่ะ การศึกษานะคะเขาก็ได้แนะนำค่ะบอกว่าการที่ tissue damage นะคะ ก็คือเนื้อเยื่อที่มันถูกทำลายไปเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของกรดค่ะ เมื่อเปรียบเทียบระหว่างกรด AHA นะคะ หรือว่า glycolic acid เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเทียบกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำลายเนื้อเยื่อได้มากกว่าค่ะ โดยที่ความเข้มข้นกรดที่สูงกว่านะคะ จะมี transmembrane permeability ค่ะ ก็คือความสามารถในการแทรกซึมนะคะ ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ได้ดีกว่ากรดที่มันต่ำลงค่ะ แต่อย่างที่ดีมบอกนะคะ อย่าเพิ่งดีใจยิ้มไปนะคะ ว่ามันคือ manual นะคะ การใช้กรดที่สูงกว่านะคะ เหมือนว่าจะดีกว่าก็จริง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลจะสูงจะต่ำมันคือ manual ค่ะ จิ้มแบบ manual ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ดังนั้นค่ะ การทำลายเนื้อเยื่อนะคะ มันก็อาจจะได้ทำลายได้แบบไม่สวยงามนะคะ เวอะหวะไปนะคะ ก็เกิดการสร้างแผลใหม่ให้คนไข้ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันแบบว่าน้อยเกินไปนะคะ มันก็จะไม่สามารถกระตุ้นสร้างเนื้อใหม่ได้อยู่ดีค่ะ ดังนั้นอย่างย้ำอีกรอบนึงนะคะ ว่าการใช้ chemical peeling นะคะ เป็นวิธีโบราณที่มันก็จะเปรียบเทียบผลลัพธ์นะคะ สู้กับเครื่องมือแพทย์ในปัจจุบันที่เราสามารถตั้งค่าต่างๆไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันทำให้ tissue damage หรือว่าการสร้างบาดแผลผิวของเรานะคะ ทำได้แบบสวยบ้างไม่สวยบ้างอะค่ะ เมื่อแผลไม่สวยแล้วยังไงล่ะ ผิวที่เกิดใหม่ก็ไม่สวยตามไง